สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้เรามาตามคำสัญญาของเรานะครับสำหรับ เหรียญ ที่เป็นเนื้อทองแดงอ้าวนะครับ คลิปที่แล้วเราพูดคุยกันเรื่อง เหรียญ นิกเกิลนะครับ ก็เป็นเหรียญนิกเกิลของ สมัยรัชกาลที่8เนาะส่วนวันนี้เราก็มาเหรียญเนื้อทองแดง นะพี่น้องใครมีเหรียญทองแดงแบบนี้ นะครับหยิบขึ้นมาดูว่าเหรียญของท่านใช่หรือไม่นะครับพี่น้องเราจะไปรับข้อมูลพร้อมๆกันกับแสงทองส่องทาง สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า หรือพระเครื่องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปใหม่ๆที่แสงทองส่องทางมีการประกาศรับออกไปบางรุ่นบางอย่างบางเหรียญ บางปีพ.ศ.อาจจะมีความต้องการใน จำนวนจำกัดท่านกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่มีสภาพ สวยๆว่ามีลวดลายต่างๆที่สวยงาม น่าเก็บสะสมนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเรามา สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ผลิตตั้งแต่รัชกาลที่3เป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่9ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เป็นปกติหรือว่าเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หรือธนบัตรพระเครื่องต่างๆเรายินดีพิจารณาสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ให้ในราคาที่สูง สำหรับเหรียญกระสาบหมุนเวียน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามและ ที่อยู่ติดต่อสำหรับเหรียญ ของเรา คลิปที่แล้วเราพูดคุยกันเรื่องเหรียญ กระสาบ นิกเกิลนะครับเป็นเนื้อนิกเกิลซึ่งเป็น เหรียญ10 สตางค์ อุณาโลมพระแสงจักรนะครับส่วนคลิปนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องเหรียญเนื้อทองแดง ที่เป็นอุณาโลมพระแสงจักรนะครับหลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันดีนะครับว่าอุณาโลมเป็นยังไงนะครับพระแสงจักรเป็นอย่างไรนะครับตีคราจักรสังคนที่เคยดูหนังจักรตัวนั้นแหละนะครับใบจักรเรือหรือว่า เป็นจักรนะครับรูปจักรนั่นเองนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะระบุ สยามรัฐนะครับสยามรัฐ แล้วก็10 สตางค์ตรงกลางก็จะเป็นรูปของอุณาโลมนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นจักรนั่นเอง เรามาที่เหรียญแรกก่อนนะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญอุณาโลมพระแสงจักรนะครับรศ127ก็มีการผลิตออกมาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนิกเกิลหรือว่าเนื้อทองแดง นะครับใครที่มีเนื้อทองแดงก็หยิบขึ้นมาดูว่าพระแสงจักร เหรียญอุณาโลมพระแสงจักรเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับรศ127นะครับ1สตางค์นะครับครั้งที่แล้วเราพูดเรื่อง10สตางค์กันนะครับส่วนวันนี้เรามาพูดเรื่อง1สตางค์กันก่อนซึ่ง1สตางค์เนี่ยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 22.5 มิลลิเมตรนะครับถือว่าใหญ่เนาะพี่น้องถือว่าใหญ่ 22.5 มิลลิเมตรถือว่าใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับและก็ยอดการผลิตของเขาผลิตออกมาทั้งสิ้น5ล้านเหรียญด้วยกันนะพี่น้องสมัยก่อนเนี่ยผลิตออกมา5ล้านเหรียญเนี่ยก็ถือว่าเยอะพอได้นะครับเมื่อเทียบกับประชากรไทยเนาะ ส่วนสมัยนี้พอมายุคนี้สมัยนี้แล้ว5ล้านนี่ถือว่าน้อยมากๆนะครับและก็เหรียญพวกนี้เราก็จะเห็นได้น้อยมากสำหรับ นักสะสม นะพี่น้องสำหรับตลาดนักสะสมถือว่าน้อยมากเลยทีเดียว ส่วนราคานะพี่น้องราคาของเหรียญตัวนี้ EF นะครับหรือว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานแต่ยังคงสภาพที่ มองเห็นได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับราคาเขาประเมินเอาไว้อยู่ที่300บาทต่อเหรียญส่วนการซื้อขายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับขึ้นอยู่กับคน2คนเท่านั้นเองว่าจะได้ราคาสูงหรือราคาต่ำเนาะ มันไม่มีราคาที่กำหนดเอาไว้เป็นราคามาตรฐานตายตัวนะครับส่วน UNC นะพี่น้อง UNC นั้นเขาประเมินเอาไว้ถึง 4,500 ถึง 5,000 บาท ซึ่งราคาสูงกว่าเหรียญ10สตางค์ที่คลิปที่ผ่านมาเนาะราคาเขาประเมินเอาไว้ค่อนข้างสูงนะครับและส่วนถัดไปก็คือรศ128นะครับ127จบไปเนาะ เหรียญรศ128นะครับซึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนกัน นะครับลักษณะเหมือนกันส่วนราคานะครับการผลิตเรามาดูยอดการผลิตก่อนสำหรับเหรียญทองแดงรุ่นนี้นะครับ1สตางค์เหมือนในเหรียญนะครับระบุรศ128นะครับรศ128นั่นเอง EF นะครับ350 บาทส่วน UNC นั้น 3,000 ถึง 4,000 บาท ก็ยังถือว่าสูงนะครับยังถือว่าสูงสำหรับเหรียญเล็กๆของรัชกาลที่8นะครับหลายๆท่านมีการเก็บสะสมกันนะครับและก็หลายๆท่านก็ยังงงกับเอ๊ะเหรียญที่ผลิตตั้งแต่ตั้งเนิ่นนานแล้วแต่ทำไมสภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับก็เนื่องด้วย มีการผลิตขึ้นมา ในยุคสมัยของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเพื่อทำการ เก็บสะสมเนาะแจกจ่ายในการเก็บสะสมของนักสะสมเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเหรียญพวกนี้มันจะมีของจริงของเก๊อยู่ด้วยหรือเปล่านะครับมันก็ไม่แน่นะครับเพราะว่า เหรียญที่มีราคาที่สูง ก็ย่อมมีการ ปลอมแปลงขึ้นมาค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องก็ยังเคยเห็น เงินตรานะครับที่เป็นพดด้วงเนาะหลายๆคนคงจะรู้นะครับพดด้วงที่เป็นก้อน นะครับตัวนั้นเขาจะผลิตด้วยมือนะครับเงินพดด้วงจะผลิตด้วยมือ ส่วนน้ำหนักหรือว่าขนาดนั้นก็ขึ้นอยู่กับ น้ำหนักมือเนาะแรงลงค้อนนั่นเองนะพี่น้อง นั่นแหละนะครับไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนนะครับว่ามันต้องหนักเท่าไหร่ต้องโตเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นการตวงชั่งของสมัยก่อนนะครับการวัดการตวงชั่งต่างๆก็อาจจะไม่เหมือนกับเครื่องจักรเนาะเครื่องจักรก็อาจจะ เล้งหรือว่าน้ำหนักขนาดนั้นอาจจะไม่แตกต่างกันมากนักนะครับส่วนปีถัดไปก็คือนะครับรศ129นั่นเองนะครับส่วนรศ129นะครับพี่น้องที่สอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับรศ129นะครับก็เป็นเนื้อทองแดงเช่นเดียวกันอุณาโลมพระแสงจักรเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ เขาผลิตออกมา38ล้านเหรียญถือได้ว่าเยอะมากในช่วงนั้นเนาะ เหรียญ EF นะครับเหรียญ EF ที่ ผ่านการใช้งานนะครับที่ยังคงสภาพเขาก็ประเมินเอาไว้อยู่ที่350 บาทนะครับ UNC 3,000 ถึง 4,000 บาทและก็ปีสุดท้ายนะครับปีสุดท้ายที่เรานำเอามาฝากพี่ๆน้องๆก็คือรศ130นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับ เหรียญเนื้อนิกเกิลนะครับ สำหรับเนื้อทองแดงนะครับถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาที่สูงหลายๆปีพศหลายๆจุลศักราชนะครับพี่น้อง หลายๆท่านมีการเก็บสะสมหลายๆท่านก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีราคาจริงหรือเปล่านะครับการซื้อขายโดยทั่วไปที่เราเห็นกันนะครับเกลื่อนกันเลยนะครับสำหรับในตลาดนักสะสมที่เราเห็นกันถือได้ว่าเยอะมากๆนะครับก็ยังอยู่ในราคาหลักร้อย นะพี่น้องยังอยู่ในราคาหลักร้อยเช่นเดียวกัน นะครับถึงแม้ว่าเราก็ยังไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันเป็นของจริงหรือของเก๊ นะพี่น้องแต่ที่แน่ๆล่ะเพิ่งจะผลิตขึ้นมานะครับส่วนใหญ่ เนาะและก็ส่วนที่ นัก หาของเก่านะครับพวกที่หาของเก่า ก็ยังมีให้สะสมเยอะแยะนะครับมีให้สะสมเยอะแยะแต่ก็สภาพนั้นก็อาจจะผุกร่อนไปบ้างนะครับส่วนราคานั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพอย่างที่บอกนะครับหลายๆท่านก็ ไปสแกนเนาะสแกนใต้ดินต่างๆนะครับขุดพบพวกสมบัติกรุสมบัติเก่าอะไรต่างๆเนาะพี่น้อง ตัวนั้นก็ ราคานั้นก็ถือว่า ไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับของเก่าๆเนาะ คนนิยมของเก่าก็มีนะครับส่วนคนนิยมของใหม่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับอาจจะของใหม่ของเก่า ก็ ขึ้นอยู่กับตาของเรานะครับตาถึงก็ได้ของดีนะครับตาไม่ถึงก็ได้ของเก๊ไปนะพี่น้อง ซึ่งนี่แหละที่แสงทองส่องทางนะครับเคยทำคลิปออกมาใครที่คิดอยากจะเล่น เงินตราโบราณจะต้องมีความรู้มากกว่าเงินตราในสมัยยุคปัจจุบันนี้ เท่าตัวนะครับต้องมีความรู้มากเนื่องจากว่า มันผ่านมา หลายช่วงอายุคนแล้วนะครับพี่น้องส่วนข้อมูลต่างๆลักษณะต่างๆนั้นก็ยังไม่เด่นชัดยังไม่แน่ชัดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นความรู้นะครับการเรียนรู้ต่างๆสำหรับเหรียญเงินตราโบราณนะครับย่อม ศึกษาให้มากก่อนที่เราจะ ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยน นะครับพี่น้องส่วนเงินตราในยุคปัจจุบันนะครับที่เรามีใช้ในระบบหมุนเวียนปัจจุบันของรัชกาลที่ 9 ก็ดีรัชกาลที่ 10 ก็ดีนะครับพี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากจะเก็บสะสมแบบใดที่มันมีราคาแบบใดที่เขานิยมกันนะพี่น้องก็ให้พี่น้องดูในข้อมูลต่างๆเอานะครับไม่ว่าจะเป็นลำดับหรือว่า อันดับความหายากอันดับความหาง่ายต่างๆหรือว่าอันดับราคาที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในราคาที่สูง เอาเป็นหลักนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมเรื่องสภาพเหรียญ นะครับเหรียญของเรานั้นจะมีราคาหรือไม่มีราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพ นะครับพี่น้องก็ขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาทุกๆท่านด้วยนะครับใครที่อยากจะ เล่นเหรียญนะครับหรือว่าเก็บสะสมเงินตราโบราณต่างๆหรือว่าธนบัตรหรือว่าพระเครื่องต่างๆก็ดีนะครับก็ถามดูตัวเองก่อน นะครับถามใจตัวเองว่าเราสะสมเพื่ออะไรนะครับตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองให้มันได้ก่อนนะครับว่าเราจะสะสมเพื่ออะไรเพื่อการเก็งกำไรหรือว่าการลงทุนหรือว่าเพื่อความรักความชอบหรือเป็นมรดกตกทอดนะครับหรือว่าเราเก็บไปตามกระแส หรือว่าค่านิยมนะครับพี่น้องต้องแยกให้ออกนะครับใครที่อยากจะได้ผลกำไรที่ดีก็ต้องเก็บ อย่าง นักลงทุน นะครับอย่างนักลงทุนก็คือเราต้องหาเอาตัวที่มันมีคุณภาพในการเก็บสะสมและก็นำเอาไปใช้ในการเก็งกำไรหรือว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับพี่น้องตัวนั้นจะทำให้พี่น้องได้ในราคาที่ดีส่วนเก็บเอาไว้เพื่อเป็นมรดกตกทอดก็ดีนะครับอาจจะเก็บด้วยความสวยงาม หรือ เงินตราที่หายากนะครับหรือว่าเก็บในจำนวนที่มากพออาจจะเป็นการออมก็ดี นะครับการเก็บการออมก็ดีตัวนั้นก็ขึ้นอยู่กับ พี่ๆน้องๆนะครับว่าจะเก็บอย่างไรก็ฝากพี่ๆน้องๆเอาไว้ เป็นแง่คิดเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกับเงินตราหมุนเวียนนะครับในสมัย ก่อนนะครับที่ยังมีการเก็บสะสมในยุคนี้สมัยนี้และก็ยังมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในราคาหลักหมื่นหลักแสนและหลักล้านนะครับเป็นอย่างไรไปดูกันในคลิปถัดไปอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ